เชฟ เดี๋ยวเย็นนี้จะอบหอยจ้อให้กินนะ ว่าแต่น้ำจิ้มบ๊วยมันทำยากไหม
โอ้ยไม่ยากหรอกทำง่ายว่าใช้วัตถุดิบน้อยด้วย
โอเค สอนทำหน่อย
ได้เดี๋ยวต้องไปซื้อบ๊วยก่อน
โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มบ๊วยพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นบ๊วยดองเค็มนะครับเดี๋ยวเราจะยีเอาเม็ดออก ตัวนี้นะครับเวลาชั่งน้ำหนักผมก็ชั่งน้ำหนัก ทั้งเม็ดเลยนะครับ อันนี้น้ำเปล่านะครับในอัตราส่วนในสูตรนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่าเนี่ยมา ล้างเม็ดบ๊วยนะครับเพราะมีมีเนื้อของบ๊วยผสมอยู่ เทน้ำเข้าไปในเนื้อบ๊วยนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำดองบ๊วยนะครับ เกลือป่น จุดเตานะครับ นี่นะครับตอนนี้ น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำผสมเนื้อบ๊วยนะครับลงไปเลย อันนี้เนื้อบ๊วยมันชิ้นใหญ่ไปเนี่ยก็พยายามยีให้มันเป็นชิ้นที่เล็กลงนะ มันจะได้กระจายตัว ทั่วๆน้ำซอสของเราหรือว่าน้ำจิ้มของเรานะครับ หลังจากเดือดแล้วนะครับเราก็เบาไฟครับ เราก็จะเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำจิ้มเหนียวเลยนะครับ ผมเคี่ยวมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสังเกตว่าเริ่มมีฟองละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับน้ำจิ้มเหนียวเลยนะครับปิดเตาเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พักไว้ให้เย็นนะครับก็ใช้ได้แล้วน้ำจิ้มบ๊วยของเรา สูตรนี้นะครับเราได้น้ำจิ้มบ๊วยที่มีความเข้มข้นนะครับมีความเหนียวโดยที่ไม่ต้องผสมแป้งเลยนะครับในส่วนของตัวบ๊วยดองนะครับเราจะใช้เป็นบ๊วยดองเค็ม วันนี้ผมใช้ยี่ห้อแม่จินนะครับซึ่งแต่ละที่ราคาจะไม่เท่ากันก็ลองดูนะครับว่าสามารถหาบ๊วยดองในราคาที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยที่ซื้อมาน้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับน้ำหนักสุทธิเนี่ยเก้าร้อยกรัมจะมีเนื้ออยู่ห้าร้อยกรัมอีกสี่ร้อยกรัมจะเป็นน้ำดองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นห้าร้อยกรัมของเก้าร้อยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน น้ำนะครับน้ำดองเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยกรัมนะครับจากเก้าร้อยกรัมเพราะฉะนั้นคิดเป็น สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยคิดง่ายๆเลยนะครับว่าราคาหนึ่งกระปุกเนี่ยมันอยู่ที่แปดสิบเจ็ดบาท ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบเจ็ดมันก็อยู่ที่สี่สิบแปดบาทสามสิบสี่สตางค์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบเจ็ดก็เท่ากับ สามสิบแปดจุดหกหก บาทนะครับเพราะฉะนั้นราคาบ๊วยดองกับน้ำบ๊วยดองเนี่ยมันก็เกิดจากการคำนวณตรงนี้นะครับอ่ะราคาผมก็จะใส่เป็นเนื้อบ๊วยมีอยู่ห้าร้อยกรัมราคา สี่สิบแปดจุดสามสี่ บาทน้ำบ๊วยมีอยู่สี่ร้อยกรัมนะครับราคาจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหกหก บาทนะครับเราก็จะใส่ค่ายิวไปค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับแล้วก็จะมีค่าเผื่ออื่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเผื่ออื่นเนี่ยประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับหลังจากใส่ปริมาณแล้วนะครับคำนวณมาแล้วเนี่ย น้ำหนักที่ได้ของน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ย หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ใช้เงินไปทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ เพราะนั้นเรารู้แล้วแหละว่าวันนี้ถ้าเราทำน้ำจิ้มบ๊วยเองเนี่ยเกือบเกือบโลครึ่งเนี่ยเราจะใช้เงินไปประมาณ เจ็ดสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ครับก็คำนวณให้เห็นแล้วนะครับว่าสำหรับน้ำน้ำจิ้มบ๊วยเราสามารถทำเองได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะนะครับก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Oh.